สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวฟินฟินแลนด์นะคะ เป็นไงไม่ได้เจอ Thank you ตั้งนานคิดถึงกันไหม ไม่เป็นไร Thank you คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เรียนซัมเมอร์ค่ะ เตรียมตัวเข้ามหาลัยนะคะ เตรียมตัวจะเปิดเทอมยากมากๆเลย แต่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเพื่อจะให้เป็นปีหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่อยู่ด้วยค่ะ ยังไงก็อยากให้ติดตามกันนะคะ แล้วก็ซิงเกิลนี้เนี่ยมีอะไรแปลกๆ ใหม่หลายอย่างเลยนะคะ แน่นอนสีผม Thank you เปลี่ยนไปแล้วนะ หวังว่าหลายๆคนน่าจะชอบ แล้วก็มีเรียน pole dance ที่ Thank you อัพคลิปลงใน Instagram บ่อยๆนะคะ หรือว่าทุกคนจะเข้าไปดูที่ ilovekamikaze.com ก็ได้นะคะ ก็มีโพสต์คลิปลงไปด้วยนะคะ ก็จริงๆเรียนเนี่ยเราก็ฝึกฝนนะคะ เป็นการเรียนแบบสไตล์การเต้นใหม่ๆนะคะ เพื่อไป adapt ใช้กับซิงเกิลใหม่ของ Thank you ค่ะ คิดถึงพี่โด่ง พี่เอียง พี่วินมากๆเลยนะคะ ยังไงอย่าลืม Thank you นะ และยังไงเจอกันที่ฟินฟินแลนด์นะคะ บ๊ายบาย
ก็ฉันเพลอลืมโทรกลับเธอคน
ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก You Channel
กด subscribe เลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง